คำอยู่ไหนเนี่ยคำคำคำมีไหนมีไหน
เจ้าปี้แก้วว่าใดเจ้า
ตัวพี่ถามหน่อยเตอพี่ได้ข่าวมาว่าลุงตู่อยู่มาเจ็ดปีแล้วกระสูเว้ยขนาดเนาะ
เจ้า
โอ้แล้วมีผลงานอย่างพ่องเนี่ยอยู่มาเจ็ดปีแล้วนะ
โอ้ปี้แก้วตกไปอยู่ไหนมานี่อย่างบ่ฮู้ว่าลุงตู่ไปเนี่ยอย่างไปพ่องมานี่มานี่จะปาไปพอผลงานเด่นของรัฐบาลลุงตู่กับการพัฒนา สิบสอง ด้านกันเจ้าด้านที่หนึ่งเปิ้นบอกว่าเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างรถต่างเฮือต่างอากาศนะมีหมดแต่ว่าเจียงใหม่บ้านเฮาเนี่ยเปิ้นมีการศึกษาเรื่องของการเตรียมก่อสร้างสนามบินแห่งที่สองของจังหวัดเจียงใหม่ของเฮาตุยเนอร์ในเรื่องของการยกระดับรัฐบาลดิจิตอลเปิ้นนำ ห้าจี เนอร์มาใช้ในระบบอุตสาหกรรมเป็นรายแรกในอาเซียนนอกจากนั้นแล้วยังส่งเสริมการใช้ National e-Payment สำหรับพัฒนาระบบการชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยที่สำคัญที่สุดคือเจียงใหม่บ้านเฮาเปิ้นฮ้องว่าเป็นเมืองสมาร์ทซิตี้เมืองอัจฉริยะนำร่องการพัฒนาเมืองอัจฉริยะเจ็ดจังหวัดโดยใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนวัตกรรมที่ทันสมัยและก็ชาญฉลาดเพิ่มประสิทธิภาพเมื่อการบริหารจัดการเมืองของเฮาก็อยู่ที่นิมมานเหมินและก็มชซึ่งเปิ้นก็ฮ้องว่า ซี เอ็ม ยู Smart City Clean Energy นั่นเองเจ้านอกจากนั้นยังมีเรื่องของการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืนและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตีเนอร์ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนนะจัดการมลพิษและก็รณรงค์ให้มีการบริหารจัดการขยะในทุกๆหน่วยงานโดยเจ้าและที่สำคัญที่สุดด้านนี้นะเป็นฮ้องว่าด้านสวัสดิการสังคมและสร้างสุขทุกช่วงวัยโดยบละไผไว้ตั้งหลังเข้าถึงพี่น้องประชาชนรากหญ้าอย่างเฮาเนี่ยหนักขนาดเลยบอกว่าจะเป็นการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการเพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นแล้วยังปรับเพิ่มเบี้ยความพิการให้กับละอ่อนพิการที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเนอะปกติแล้วได้แปดร้อยมันก็เพิ่มก็เพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาทโดยเจ้าลูกเฮานี่นะพี่แก้วได้รับเงินอุดหนุนค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจากทางรัฐตัวเปิ้นบอกว่าช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวที่ยากจนเพื่อเฮาสามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้หลายคนตัวได้สิทธิการรักษาตามนโยบายของรัฐเปิ้นบอกว่าคุ้มครองผู้ป่วยที่ฉุกเฉินวิกฤตคือสามารถเข้ารับการรักษาได้กู้โรงพยาบาลใกล้ที่ไหนก็ไปที่หันโดยบ่เสียค่าใช้จ่ายตัวเนอส่วนของการศึกษาเนอละออนยุคใหม่บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นบอกว่าคือมีการวางแผนเรียนรู้ตลอดชีพนะรวมถึงให้ประชาชนอย่างเฮาเนี่ยมีโอกาสในการได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าเปิ้นมีการพัฒนาหลักสูตรเนอฮือเฮียนตรงกับความต้องการของสถานประกอบการต่างๆรองรับการเรียนจบออกมาที่จะบ่ตกงานมีมาตรฐานในการดูแลนักเรียนและก็ลดปัญหาการทำร้ายละอ่อนหรือว่าละอ่อนได้รับอันตรายในโรงเรียนนั่นเองพร้อมที่จะยกระดับของนักเรียนอาชีวะสร้างผู้เชี่ยวชาญรองรับเศรษฐกิจในอนาคตโดยเจ้าของเกษตรกรอย่างเฮาเนี่ยก็ต้องสนใจเรื่องของเกษตรแม่นกอบแก้ว
เอ อ อันนี้น่าสนใจขนาดนะ
เปิ้นมีการเพิ่มศักยภาพผลผลิตทางการเกษตรบอกว่าจะเป็นข้าวยางพารา อ้อย ข้าวโพด และก็มันสำปะหลังนะเจ้า มีโครงการประกันรายได้ให้เฮาเนี่ยได้อุ่นใจว่าเฮาจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างรายได้จากทางภาครัฐส่งเสริมให้เฮาเนี่ยไปเข้าระบบของ Smart Farmer เนอะที่เปิ้นบอกว่าจำเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการทุกขั้นตอนโดยเจ้า
อันนี้ อันนี้ที่บัดซักมันไปเฮียนแม่นก่อน
แม่นแม่นแม่น้
โอ
บ้านเฮายังเป็นชุมชนที่มีไม้มีค่าป่าชุมชนคนอยู่กับป่าเนอะเปิ้นฮื้อพี่น้องประชาชนอย่างเฮาเฮาเนี่ยได้เข้าไปใช้ประโยชน์จากทรัพยากรของชุมชนได้ ซึ่งเจียงใหม่บ้านเฮามีต้นแบบอยู่ที่ชุมชนแม่ทาที่อำเภอแม่ออนพุ่นเนอะเปิ้นขึ้นจื้อเรื่องนี้ขนาดเลยนะเจ้า ส่วนเรื่องของการบริหารจัดการน้ำรัฐบาลเปิ้นก็ได้ให้ความสำคัญในการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนอย่างเฮาเฮารวมถึงให้ความสำคัญกับน้ำกินน้ำใจเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยเนอะส่วนเกษตรกรนะเจ้าก็ต้องมีการรวมกลุ่มการผลิตและก็รวมกันจำหน่ายแบบเกษตรแปลงใหญ่จะมีตลาดที่รองรับแน่นอนและสามารถต่อรองราคาได้ที่สำคัญที่สุดก็คือผ้าซิ่นตีนจกแม่แจ่มของเฮารวมไปถึงจ้องบอสร้างที่สันกำแพงศิลาโดนเจียงใหม่รวมถึงข้าวกำล้านนาของเฮาได้เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือที่ฮ้องสั้นๆว่า จี ไอ ถือว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนึ่งที่มีลักษณะเฉพาะพื้นที่ของเฮานั่นเองเจ้า ด้านกฎหมายและการบริหารราชการนะเปิ้นก็ได้มีการปฏิรูปกฎหมายพรบขายฝากเพื่อประโยชน์ของเฮาเฮาและก็ของประเทศ คุ้มครองพี่น้องประชาชนอย่างเฮานะที่ว่ายากจนหรือว่าบ่มีความรู้ในเรื่องของกฎหมาย เรื่องของการแก้ไขปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการของรัฐที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับพี่แก้วโดยตรงก็คือเรื่องของปัญหาหนี้นอกระบบที่เปิ้นได้เข้ามาช่วยเฮาแก้ไขรวมถึงปัญหาที่ดินทำกินการคืนผืนป่าและก็แรงงานต่างด้าวสร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนเขาได้ปิกมาลืมตาอ้าปากได้แหมรอบ และที่สุดยอดบอกก็เต้ที่สุดในเจ็ดปีที่ผ่านมาเปิ้นบอกว่าเรื่องของการเดินหน้าแก้ไขปัญหาโควิด องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเปิ้นออกมาบอกแล้วนะว่าเมืองนอกเมืองนาเนี่ยเปิ้นชื่นชมระบบสาธารณสุขของไทยเฮาซึ่งประสบความสำเร็จจากพี่ๆอสมและความร่วมมือของพี่น้องประชาชน
เออ
ซึ่งยังรวมไปถึงการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อให้คนไทยสามารถเข้าถึงวัคซีนที่มีคุณภาพปลอดภัยและก็เป็นธรรมทั่วถึงกู้ผู้กู้คนโดยเจ้า
หันหรือยังอสมยังปีนะ เปิ้นก็ได้ดีเหมือนกันเนอะเออ อู้แต่อู้ว่านะสูเจ็ดปีที่ผ่านมาเปิ้นก็มีการพัฒนาอย่างมั่นคง มั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนเนาะสุเนาะ
เจ้า